สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 554 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็นะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็จะมีมาแบ่งปันนะครับผมให้ทั้งหมด 21 รายการนะครับตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ 21 นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมเพียงแจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมก็พระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญกลมจิโกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปี 2512 นะครับรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเหรียญกลมจิโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญกลมจิโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญกลมจิโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ หากท่านใดนะครับผมยังดูไม่ชัดนะครับผมหรือว่าอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมอยากดูหมายเลขไหนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ PFC นะครับในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยม3ห่วงนะครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่2นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลข3นะครับผมนี้จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับผมสำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่3นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับนี่นะครับหลังยันดวงเล็กนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆด้านในจะเป็นเลี่ยมทับอีกทีนึงนะครับผมเป็นเลี่ยมเปิดผิวหน้าหลังนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขที่5นี้นะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ชนะโจรหลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นลงยาสีเขียวนะครับ แล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา450นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข1961นะครับผมสำหรับเหรียญชนะจนนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับพี่เนี่ยนะครับรุ่นชนะจนนะครับผมต่อโค้ดไขด้านหลังนะครับปี2556นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับก็จะมีเป็นสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับของแม่ชีบุญเรือนนะครับผมแล้วก็อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับ ดอกพิกุลเงินดอกพิกุลทองนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับคู่หมายเลขที่7นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นสมเด็จนาคปรกนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับผมต้องบุญเติมนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตอกโค้ดแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ประทับลงไปในผิวขององค์พระเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขที่7นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีก รายการหนึ่งนะครับผมที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมคู่นี้500 บาทนะครับสำหรับดอกพิกุลเงินดอกพิกุลทองนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับผมอยู่ด้านในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมคู่นี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่กันเหมือนกันนะครับพี่ๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับจะมีเป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสำหรับคู่หมายเลขที่8นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับคู่กันนะครับผมคู่หมายเลขที่8นี้นะครับ600 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ พระประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นพิมพ์ใบโพนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ คู่หมายเลขที่8นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ600 บาทนะครับผมได้รับ2องค์เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่8นะครับถัดมาก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นพระจันลอยนะครับผม ผิวสวยเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆ2องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่8นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผมคู่นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปี 2521 นะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมสำหรับคู่หมายเลขที่9นะครับถัดมาก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับ คู่นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญยกช่อฟ้าวัดอัมพวานะครับผมปี 2517 นะครับผมคู่นี้2เหรียญนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากมือไปชนกล้องนะครับ นี่นะครับคู่นี้450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญครบรอบวันเกิดนะครับปี 21 นะครับผม หลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญปิดตานะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่เป็นองค์แรกนะครับผมสำหรับหมายเลข9นะครับถัดมาก็จะเป็นเหรียญยกช่อฟ้าวัดอัมพวานะครับพี่ๆนี่นะครับปี 17 นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมคู่นี้นะครับ450เท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผม เหรียญพ่อเกษมนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์หลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ขออภัยด้วยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปี2469นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่10นี้นะครับผม พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปี2469นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผม สวยสวยแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่ๆรายการที่11นี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ หมายเลขที่11นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็090นะครับผม3251096นะครับ นี่นะครับหมายเลข11นี้นะครับผม500 บาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลข12นะครับรายการนี้จะเป็นปิดตาปุโตพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาปุโตพิมพ์จัมโบ้2นะครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่12นะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆหมายเลข13นะครับผมเหรียญนี้400 บาทนะครับสำหรับเหรียญพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปี2518นะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับผม ปี2518นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลข13นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่14แล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญปี18นะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ปี 2518 นะครับผม เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม นี่นะครับมทบ7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาเสียนแหลมนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับหมายเลขที่15นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ปิดตาเสียนแหลมนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่15แล้วนะครับผมใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข16นะครับ ปิดตานะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม ปิดตานะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นจานเดิมๆเลยนะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่16นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข17ครับเป็นปิดตาหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมรายการนี้นะครับผม300 บาทนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขที่17นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆหมายเลขที่17แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผมคู่นี้นะครับผมก็แบ่งปันให้คู่กันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับจะเป็นเหรียญนี้เป็นองค์แรกนะครับผมคู่นี้จะมี2องค์นะครับนี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผม เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมจะมีเหรียญลงยาแล้วก็ไม่ลงยานะครับคู่นี้นะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆคู่นี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ คู่นี้600 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลข18นี้นะครับ เหรียญนะครับผมพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม พระครูวิสัยโสพลนะครับผมปลูกเสกนะครับนี่นะครับนี่เป็นผิวด้านหลังนะครับผมเหรียญนี้สวยคมเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้ครับผมเหรียญแรกนะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญลงยานะครับนี่นะครับ อันนี้แบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญลงยานะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมพิเศษแบ่งปันนะครับผม600 บาทนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่18แล้วนะครับผม นี่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับถัดมานะครับผมคู่หมายเลขที่19นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับแล้วก็จะเป็นพระเปิมนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมอีกองค์นึงก็จะเป็นพระเปิมนะครับนี่นะครับ คู่นี้นะครับผม450นะครับผมสำหรับหมายเลขที่19นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พระสมเด็จกันก่อนนะครับ สำหรับหมายเลขที่19นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นพระเปิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ รายการที่19แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผม ถัดมานะครับผมคู่ที่20นะครับคู่นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมคู่นี้นะครับ400 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับปี 2521 นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผม เป็นหลังหนุมานทั้ง2เหรียญเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่เป็นองค์แรกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นหลังหนุมานเหมือนกันนะครับ แต่ผิวอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่เป็นองค์ที่2นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมหมายเลขที่21นะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ2เหรียญแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมโชคดีหลังหนูปี32นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆคู่นี้650นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พิมพ์เล็กกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกรนะครับผมหลังหนูนะครับผมปี32นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆจะมี2พิมพ์นะครับผม ถัดมานะครับผมอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆคู่นี้650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดมาให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รู้แล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาทางช่องนะครับผมก็เหมือนที่ผมได้แจ้ง ไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมสนใจหมายเลขไหนก็ให้สดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมพระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ